พระธรรมเศคาริยาห์ บทที่1ในเดือนที่8ของปีที่2แห่งรัชกาลดาริอัส พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาถึงผู้เผยพระวจนะเศคาริยาบุตรเบเรคิยาบุตรอิดโดว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงพระพิโรธบรรพบุรุษของพวกเจ้ายิ่งนัก ฉะนั้น จงบอกเหล่าประชากรดังนี้ว่า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า จงกลับมาหาเรา พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ประกาศว่า แล้วเราจะกลับมาหาพวกเจ้า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสดังนั้น อย่าเป็นเหมือนบรรพบุรุษของพวกเจ้า ซึ่งบรรดาผู้เผยพระวจนะแต่ก่อนเคยประกาศดังนี้ว่า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า จงหันจากวิถีและความประพฤติอันชั่วช้าของพวกเจ้า แต่พวกเขาไม่ได้ฟังหรือใส่ใจเราเลย องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น บัดนี้ บรรพบุรุษของพวกเจ้าไปไหนเสียแล้ว และบรรดาผู้เผยพระวจนะมีชีวิตยืนยงตลอดกาลหรือ แต่ถ้อยคำและกฎหมายซึ่งเราสั่งเหล่าผู้เผยพระวจนะผู้รับใช้ของเราก็เป็นจริงกับบรรพบุรุษของพวกเจ้าไม่ใช่หรือ แล้วเขาเหล่านั้นก็สำนึกผิดและกล่าวว่า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ทรงทำกับเราอย่างสาสม กับวิถีและความประพฤติของเรา ตามที่พระองค์ทรงตัดสินพระทัยไว้แล้ว ในวันที่ 24 เดือนเชบัต คือเดือนที่ 11 ของปีที่2แห่งรัชกาลดาริอัส พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาถึงผู้เผยพระวจนะเศคาริยาบุตรเบเรคิยาบุตรอิดโด ยามค่ำคืน ข้าพเจ้าเห็นนิมิตตรงหน้าข้าพเจ้า มีชายคนหนึ่งขี่ม้าสีแดง เขายืนอยู่ในหมู่ต้นน้ำมันเขียวในลำห้วย ข้างหลังเขามีม้าสีแดง ม้าสีน้ำตาล และม้าสีขาว ข้าพเจ้าถามว่า ท่านเจ้าข้า สิ่งเหล่านี้คืออะไร ทูตสวรรค์ที่สนทนากับข้าพเจ้าตอบว่า เราจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าคืออะไร แล้วชายคนที่ยืนอยู่ในหมู่ต้นน้ำมันเขียวอธิบายว่า พวกเขาคือผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงส่งไปทั่วโลก แล้วพวกเขามารายงานทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งยืนอยู่กลางหมู่ต้นน้ำมันเขียวว่า เราได้ไปทั่วโลก และพบว่าทั่วโลกก็พักสงบอยู่ แล้วทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้ากล่าวว่า ข้าแต่พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ พระองค์จะทรงยับยั้งพระเมตตาจากเยรูซาเล็ม และหัวเมืองต่างๆของยูดาห์ไปนานสักเท่าใด ทรงพระพิโรธมา70 ปีแล้ว ดังนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงตรัสถ้อยคำที่อ่อนโยน และถ้อยคำปลอบใจกับทูตสวรรค์นั้น ซึ่งสนทนากับข้าพเจ้า แล้วทูตสวรรค์ที่สนทนากับข้าพเจ้าจึงกล่าวว่า จงประกาศถ้อยคำเหล่านี้ พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า เราหวงแหนเยรูซาเล็มและซิโยน แต่เราโกรธยิ่งนักที่ชนชาติต่างๆรู้สึกมั่นคงปลอดภัย เราโกรธนิดเดียว แต่พวกเขาทำให้ย่อยยับเกินขนาด ฉะนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราจะหันกลับมาหาเยรูซาเล็มด้วยความเมตตา และพระนิเวศของเราจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ที่นั่น และสายวัดจะถูกดึงออกวัดทั่วเยรูซาเล็ม พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ประกาศดังนั้น จงประกาศต่อไปว่า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า เมืองต่างๆของเราจะเจริญรุ่งเรืองอย่างล้นเหลืออีกครั้ง และองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงปลอบโยนซิโยน และเลือกสรรเยรูซาเล็มอีกครั้ง
หวังว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดจากการอ่านพระธรรมเศคาริยาบทที่1นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์ในชีวิตอย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่1ครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า ในเดือนที่8ปีที่2แห่งรัชกาลดาริอัส พระวจนะของพระเจ้ามายังผู้เผยพระวจนะเศคาริยา บุตรเบเลคิยาผู้เป็นบุตรอิดโดตรัสว่า พี่น้องครับเศคาริยานั้นเป็นผู้เผยพระวจนะร่วมสมัยกับฮักไก และก็เผยเรื่องเดียวกันด้วยคือเรื่องของการสร้างพระวิหารที่ถูกละเลยจากคนอิสราเอลมาเป็นเวลานานถึง16 ปี ฮักไกและเศคาริยาได้เผยพระวจนะหนุนใจให้คนอิสราเอลรื้อฟื้นการสร้างพระวิหารขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ฮักไกผู้เผยรุ่นเดียวกันได้หนุนใจผู้นำ และประชาชนให้สร้างวิหารมาแล้วก่อนหน้านี้ แต่ว่าพี่น้องครับประชาชนก็ยังไม่ตอบสนองอย่างเต็มที่ ดังนั้นพระเจ้าก็จึงส่ง ผู้เผยพระวจนะเศคาริยามาหนุนใจซ้ำ ในช่วงเวลาเดียวกัน และในที่สุดหลังจากการหนุนใจการเผยพระวจนะของเศคาริยา คนอิสราเอลก็ร่วมใจกันสร้างวิหารจนประสบความสำเร็จ พี่น้องครับเมื่อพระเจ้า พูดกับคนของพระองค์ ในบางสิ่งแล้ว คนของพระองค์ไม่ตอบสนองพระองค์ พระเจ้าไม่ได้จะหยุดพูดแต่พระเจ้าก็จะส่งผู้รับใช้คนอื่นๆมา เตือนคนของพระองค์ เพื่อจะทำให้คนนั้นมั่นใจว่า เสียง ของผู้รับใช้คนแรกที่มาเตือนนั้น มาจากพระเจ้าจริงๆทำไมต้องเป็นอย่างนั้นครับ เพราะบางครั้งเมื่อเราถูกผู้นำของเราตักเตือน ในบางเรื่อง ใจของเรา อาจจะไม่เชื่อฟัง เพราะว่าเรื่องนั้นอาจจะไม่เป็นเรื่องที่ไม่ถูกใจเราหรือเป็นเรื่องที่ไม่ตรงกับความคิดของเราฉะนั้นใจของเราก็อาจจะคิดว่าผู้รับใช้ท่านนั้นโดยเฉพาะเป็นอาจารย์เป็นศิษยาภิบาลของโบสถ์เราที่เทศนาเป็นประจำอยู่แล้ว เราก็อาจจะคิดว่า เสียงเตือนหรือคำแนะนำของศิษยาภิบาลหรือผู้ที่ใช้พระเจ้าที่โบสถ์นั้น อาจจะไม่ได้มาจากพระเจ้า อาจจะเป็นการที่อาจารย์เขา รู้เรื่องของเราและเขาไม่อยากให้เราทำอย่างนั้นเขาก็เลยพูดขึ้นมา อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าดังนั้นพระเจ้าก็จึงอยากจะ confirm จึงอยากจะบอกให้รู้ว่าเรื่องที่เราถูกเตือนมาจากผู้รับใช้ที่อยู่ในคริสตจักรนั้นก็มาจากพระเจ้า ดังนั้นพระองค์ก็เลยส่งนักเทศอื่นๆนะครับที่มาเยี่ยมเยียนคริสตจักรแล้วก็มาเทศนาในคริสตจักรของพี่น้องและก็พูดในเรื่องเดียวกันกับที่ศิษยาภิบาลหรือผู้นำคริสตจักรของพี่น้องนั้นพูด เราก็จะได้รู้ว่านั่นคือ เสียงของพระเจ้าอย่างชัดเจน อันนี้ก็คือสิ่งที่พระเจ้าทำ จำได้ไหมครับเมื่อ เปโตรนะครับ อดอาหารอธิษฐานถึงเวลากินอาหารเที่ยงเขาเห็นนิมิตถูกไหมครับ เมื่อเขาเห็นนิมิตที่เป็นสัตว์มลทินนะครับห้อยลงมาจากฟ้าสวรรค์ เขาอาจจะยังคิดไม่ออกและอาจยังไม่เชื่อฟังพระเจ้า แต่พระเจ้าก็ส่ง ครั้งที่สองเป็น ส่งคนที่มาจากบ้านของโคเนลิอัสมาหาเขา มาบอกว่า โคเนลิอัสต้องการจะให้เขาไปประกาศข่าวประเสริฐ อันนี้เป็นการย้ำเตือนนิมิตแรกที่เขาเห็นที่เขาอาจจะไม่เข้าใจ จึงทำให้ไม่สามารถจะเชื่อฟังได้ในเวลานั้น แต่พอฟังนิมิต ได้เห็นคนที่พระเจ้าส่งมาจากบ้านของโคเนลิอัสซึ่งเป็นเรื่องเดียวกันคือเรื่องที่จะให้เขาไปประกาศข่าวประเสริฐพระเจ้าก็พูดกับเปโตร2 ครั้งในข่าวสารเรื่องเดียวกัน ดังนั้น อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ เมื่อพระเจ้าส่งผู้นำมาพูดกับเราครั้งแรกแล้วเราอาจจะไม่เชื่อฟัง เพราะว่าสิ่งนั้นอาจจะไม่ถูกใจของเรา และพระเจ้าก็จะส่งผู้นำคนอื่นๆไม่ว่าจะอยู่ในโบสถ์เดียวกัน หรือจากโบสถ์อื่นก็ตามมาพูดเพื่อจะยืนยันว่าสิ่งนั้นเป็นน้ำพระทัยพระเจ้า ถ้าพระเจ้าพูดกับเราครั้งแรก เรายังไม่เชื่อฟัง พระเจ้าก็จะพูดกับเราเป็นครั้งที่สอง และถ้าพระเจ้าพูดกับเราเป็นครั้งที่สองก็หมายความว่าพระเจ้าต้องการเราเชื่อฟังในเรื่องนั้นๆทันทีโดยไม่จำเป็นต้องรอการยืนยันเป็นครั้งที่3อีกแล้ว พี่น้องครับพระคัมภีร์ตรัสพระเจ้าพูด เราเชื่อฟังพระองค์ และถ้าเราไม่เชื่อฟังพระเจ้าพระองค์จะไม่ได้หยุดพูดพระองค์จะต้องทำให้แผนการของพระองค์ ผ่านชีวิตของเรานั้นประสบกับความสำเร็จ พระองค์จะส่ง คนอื่นมาพูด ไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลหรือพระองค์จะส่งสถานการณ์ต่างๆมาพูดหรือพระองค์จะให้เราอ่านพระวจนะของพระเจ้าและได้ยินเสียงของพระเจ้าซ้ำผมก็เคยเทศนาไปแล้วว่าพระเจ้าสามารถจะพูดกับเราได้มากกว่า10วิธี ดังนั้นพระเจ้าจะย้ำเตือนเราจะพูดกับเราถ้าเรายังไม่แน่ใจหรือเรายังไม่ยอมเชื่อฟังพระเจ้าก็จะเลือกใช้วิธีใหม่ๆหรือคนใหม่ๆผู้รับใช้ใหม่ๆที่จะมาพูดมาย้ำเตือนในสิ่งที่พระเจ้าบอกกับเรานี้ เราอาจจะไม่คิดว่าเราจะเหมาะสมที่จะออกไปบุกเบิกก่อตั้งคริสตจักรเมื่อผู้นำหนุนใจเราให้ออกไปบุกเบิกก่อตั้งคริสตจักร แต่เราไม่กล้าเพราะเราคิดว่านั่นไม่ใช่ของประทานของเราและนั่นมันต้องจาก สิ่งที่เราอยู่ประจำจากจังหวัดของเราที่จะไปอยู่จังหวัดอื่น เราอาจจะยังไม่มั่นใจยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจ พระเจ้าก็อาจจะส่งผู้นำอีกคนหนึ่งที่มาเยี่ยมเยียนมาเทศนามาหนุนใจเราและพูดในเรื่องเดียวกัน รวมทั้งเรื่องอื่นๆด้วยแม้ไม่เกี่ยวข้องกับการรับใช้แต่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจจะสร้างความสัมพันธ์พัฒนาความสัมพันธ์กับคนไม่เชื่อคนนั้นต่อไปหรือไม่ผู้นำของเรา ไม่เห็นด้วยแต่เรายังรู้สึกไม่อยากจะเชื่อฟังเพราะเราอาจจะชอบเข้าไปแล้ว ในที่สุดเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์หรือเมื่อมีนักเทศน์บางคนมาเทศนาหรือเราฟังคำเทศนาจากนักเทศน์คนหนึ่งทาง YouTube นักเทศน์คนนั้นพูดมาเรื่องเดียวกันเลยอันนี้ก็คือพระเจ้าอยากจะ confirm พระเจ้าอยากจะให้เรามั่นใจว่าการตัดสินใจนั้นไม่ถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้าพระเจ้าอยากให้เราเชื่อฟังพระองค์ดังนั้นเหมือนกับที่คนอิสราเอล เมื่อฮักไกมาเผยพระวจนะให้เขา ร่วมกันสร้างพระนิเวศในครั้งแรกที่หลังจากที่หยุดสร้างมาแล้วนะครับ16 ปีเพราะการต่อต้านเพราะอะไรต่างๆพอมีการต่อต้านเขาก็เลยหยุดก่อสร้างพอหยุดก่อสร้างแล้วก็ไม่ถูกต่อต้านก็เลยอยู่ใน comfort zone ตอนทำเนี่ยถูกต่อต้านก็เลยหยุดทำพอหยุดทำก็ไม่มีการต่อต้านก็เลยไม่ทำเลยผ่านมาต้อง16 ปีเป็นคริสเตียนชิวๆเป็นคริสเตียนที่ไม่รับใช้พระเจ้าเป็นคริสเตียนที่แค่มาโบสถ์เฉย แต่พระเจ้าไม่ได้หยุดแผนการของพระองค์เพราะการไม่เชื่อฟังครั้งแรกของเราพระเจ้าส่งเศคาริยามาเผยพระวจนะซ้ำแต่เป็นเรื่องเดียวกันกับที่ฮักไกเผยพระวจนะซ้ำตอนนี้คนอิสราเอลเชื่อฟังเลยเพราะรู้ว่ามาจากพระเจ้าอย่างแน่แท้แม้จะต่างกันมาเวลาคนละเวลากันแต่ว่าเป็นเนื้อหาเดียวกัน พี่น้องครับถ้าพระเจ้าพูดซ้ำกับท่านในเนื้อหาเดียวกันผ่านผู้รับใช้พระเจ้าที่ต่างกันหรือผ่านวิธีการที่ต่างกันขอให้ท่านมั่นใจเถอะว่านั่นคือการ confirm จากพระเจ้าแล้วนั่นคือการที่พระเจ้าบอกว่าให้ไปในทิศทางนั้นแล้วทำอย่างนั้นแล้วพระเจ้าพูดครั้งที่หนึ่งเราอาจจะไม่แน่ใจเราอาจจะไม่เชื่อฟังพระเจ้าจึงส่งคนมาพูดเป็นครั้งที่สองในครั้งที่สองนี้เราควรจะแน่ใจและควรจะเชื่อฟังได้แล้วไม่จำเป็นต้องรอให้พระเจ้ามาพูดเป็นครั้งที่สามอาเมนไหมครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องในเช้าวันนี้พระเจ้าจะมาเตือนเราหลายครั้งด้วยกัน โดยใช้ผู้รับใช้ที่แตกต่างกันแต่มาพูดในเนื้อหาในสาระเรื่องเดียวกัน จนกว่าเราจะเชื่อฟังพระองค์อาเมนไหมครับขอให้เราเป็นคนที่เชื่อฟังพระเจ้าตั้งแต่ถูกพระเจ้าเตือนตั้งแต่ครั้งแรกๆโดยไม่ต้องรอให้มีครั้งที่2ครั้งที่3และครั้งอื่นๆให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์เรารู้ว่าพระเจ้าทรงตักเตือนคนของพระองค์ ที่ไม่ทำตามแผนการของพระองค์พระองค์ไม่ยอมแพ้ พระองค์ต้องการให้แผนการของพระองค์สำเร็จจึง เตือนคนของพระองค์ซ้ำด้วยการส่งผู้รับใช้พระเจ้าคนใหม่ผู้รับใช้พระเจ้าคนอื่นๆที่อาจจะไม่รู้เรื่องนั้นเลยมาเตือนเรามาหนุนใจเราด้วยเรื่องนั้นๆขอให้เราไวต่อเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่าให้เราเกิดเป็นเรื่องบังเอิญเพราะว่า ไม่มีเรื่องบังเอิญสำหรับชีวิตคริสเตียนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรามีวัตถุประสงค์ของพระเจ้าอยู่เบื้องหลังเสมอให้เราไวต่อเสียงของพระเจ้าและเชื่อฟัง คำเตือนของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายหรือเจ็บป่วยพระคัมภีร์ในลูกานะครับบทที่9ข้อที่1ข้อที่2บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บ ที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราพี่น้องครับเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บที่อยู่ในร่างกายของเราเมื่อเราออกคำสั่งโรคภัยไข้เจ็บนั้นก็ต้องออกไปจากร่างกายของเราอาเมนไหมครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันพี่น้องครับให้เราอธิษฐานเผื่อท่านศาสนาจารย์ดร.มาโนชแจ้งมุกที่ไม่สบายอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้ให้รักษาให้พระเจ้ารักษาผ่านมือหมอให้อาจารย์สุขภาพดีฟื้นตัวกลับคืนสู่สภาพปกติโดยเร็วให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรา บัดนี้เราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างจงออกไปจากร่างกายของทุกคนที่ไม่สบายเจ็บป่วยอยู่ตอนนี้โดยเฉพาะท่านศาสนาจารย์ดร.มาโนชแจ้งมุกประธานสหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทยที่ท่านไม่สบายและอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ตอนนี้ขอการรักษาที่มาจากพระเจ้าผ่านมือหมอดูแลอย่างใกล้ชิดและให้อาจารย์กลับมาสู่สภาพเดิมแข็งแรงขึ้นตามปกติขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าครับ อย่าลืมนะครับซ้ายมือของท่านมี QR code เมื่อท่านสแกนหรือถ่ายรูปท่านจะพบกับข้อความที่นะครับเมนูที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายวิญญาณของท่าน อย่าลืมส่งลิงก์มานาจารย์ใหญ่ไปให้คนที่ท่านคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเขานะครับให้เขากดติดตามทุกๆวันนะครับยกเว้นวันอาทิตย์ตอน 9 โมงเช้าจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook ของคริสตจักรและถ้าเกิดเขาไม่มีเวลาที่จะเข้ามาดูตอน 9 โมงเช้าได้เขายังสามารถจะมาติดตามย้อนหลังได้ในช่องทาง YouTube พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกาย
ประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามาเศร้าตรมอย่ามาชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข